สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้พ่อเด่นอยู่กรุงเทพเด้อ พ่อเด่นมาเคลียร์งาน พ่อเด่นว่าจะกลับไปอยู่บ้านล่ะสิมาลาออก ก็คุยกับหัวหน้าแล้ว เพิ่นว่าขอให้เพิ่นเพิ่นว่าผมว่าผมมามาลาออกแล้วผมจะขึ้นเมียเลยล่ะ ทีนี้เพิ่นว่าขอเวลาไว้ก่อน ให้ฝึกให้สอนเด็กใหม่ก่อนน่ะนะ เพิ่นหาสิเอาเด็กใหม่เข้ามา ให้พ่อเด่นฝึก ก็เคลียร์งานก่อนสงกรานต์อยู่ ว่าก่อนสงกรานต์อยู่สิให้พ่อเด่นอยู่บอกคนใหม่หาเพิ่นสิหาหาหาเพิ่นรับคนใหม่เข้ามาสิเพิ่นไปคุยกับกับเถ้าแก่ใหญ่อยู่ ว่าเพิ่นสิเอาจั่งใดเดี๋ยวเพิ่นสิมาบอกพ่อเด่นตั้งอีกเทื่อหนึ่ง พ่อเด่นบอกเพิ่นว่าพ่อเด่นอยากออกไปเฮ็ดสวน พ่อเด่นอยู่นำเพิ่นก็หลายปีแล้วพ่อเด่นก็เมื่อยพออยากไปอยู่กับธรรมชาติพ่อเด่นบอกเพิ่นว่าจั่งซี้ อยู่ก่อนหมู่เลยแรกแรกเข้าก่อนหมู่เลยบริษัทเพิ่น ทีนี้พ่อเด่นอยากออกไปเฮ็ดสวนเพิ่นก็เข้าใจอยู่ เพิ่นว่าแต่ละคนมีความฝันของคนแต่ละคนนะ พ่อเด่นว่าพ่อเด่นอายุหลายแล้วพ่อเด่นก็อยากออกไปอยู่บ้านบอกเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็โอเคอยู่ แต่ว่าก็เพิ่นอยากให้เพิ่นเคลียร์งานเคลียร์หยังจั่งซี้นะ ก่อนสงกรานต์อยู่ ก็อีกโดนอยู่เด้อประมาณพ่อเด่นสิได้เมียสงกรานต์นั่นล่ะสิได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง ก็จะให้น้องหญิงเพิ่นถ่ายให้มื้อถ่ายมื้อบ่ก็แต่ละที่เพิ่นบ่คือพ่อเด่น คันพ่อเด่นอยู่บ้านพ่อเด่นก็ย่างถ่ายเลยนะย่างถ่ายยายเลย น้องตั้งเลยนะ น้องหญิงเพิ่นส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นก็เพิ่นก็ยากงานเพิ่นล่ะเพิ่นก็มีงานของเพิ่นเนาะ คันผู้ใดแต่ว่าน้องหญิงก็ถ่ายเพิ่นลงช่องของน้องหญิงอยู่ช่องหนุ่มบ้านนา channel เด้อพี่น้องฝากนำแหน่ คันพ่อเด่นบ่ได้ถ่ายก็เข้าไปเบิ่งในช่องของน้องล่ะหนุ่มบ้านนา channel เรือนก็อยู่ติดกันกับคุณแม่จันลาล่ะกับน้องตั้ง เพิ่นก็ถ่ายให้พ่อเด่นอยู่ ก็ฝากติดตามช่องเพิ่นนำแหน่เพิ่นว่าแต่เปิดช่องใหม่ เพิ่นอาจสิถ่ายอาจสิบ่ได้บอก ก็มี เอฟ ซี ทักท้วงมาหลายคนเนาะว่าก็บ่บอกหวัดดีอิหยังจั่งซี้ เพิ่นก็มือใหม่น้องหญิงก็มือใหม่คือกัน อันลางเทื่อบ่ได้หวัดดีก็แม่นอยู่คือจั่งพ่อเด่นอยู่ลางคลิปเพิ่นก็บ่ได้หวัดดีคือว่าพ่อเด่นถ่ายเพิ่นดู๋โพด เพิ่นก็ลืมลางเทื่อคันถ่ายคลิปเดียวมื้อหนึ่งคลิปเดียวจั่งซี้เพิ่นก็หวัดดีอยู่ แต่ว่าพ่อเด่นไปถ่ายดู๋โพดจั่งซี้เพิ่นก็ลืมไปเพิ่นก็บ่ได้ยกมือไหว้มือหยังก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ บ่คือพ่อเด่นเด้พ่อเด่นมันลึงปากแล้วคันสิเปิดคลิปขึ้นพ่อเด่นก็หวัดดีท่านผู้ชมเนาะตอนหลังจบคลิปพ่อเด่นก็หวัดดีแต่บางทีอาจจะบ่เห็นหน้าพ่อเด่นพ่อเด่นบ่ได้กลับกล้องนี่นะ เพราะว่า ให้เบิ่งแนวอื่นจั่งซี้พ่อเด่นก็หวัดดีแล้วพ่อเด่นเป็นมือกล้องพ่อเด่นบ่ได้กลับกล้องหั้นนะ อัน เอฟ ซี เพิ่นก็เรียกร้องมาหลายเพิ่นอยากเห็นแฟนพ่อเด่น พ่อเด่นสิไปทักทายสู่เบิ่งเด้อ เอ้ามีงานบ่
อืม
งานบ่
เฮ็ดงานอยู่
บ่หวัดดีครับผู้ชม
นี่บอกว่า
เอ้าพ่อพ่อตะปากอะไรล่ะ
สวัสดี
เอ้า
<laughs>
สวัสดีเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ่าเสียงใหม่ๆว่าซั่น
มาเสียงนี่
เสียงใหม่ๆเป็นอิหยัง นิ่งหยัง
มีไฟ
ใส่เสียงงานคือบ่เห็นงาน ครับพี่น้องอะคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะ พ่อเด่นก็บ่มีหยังเว้าหลายดอกเพราะว่า พ่อเด่นนั่น มาแต่บ้านก็เมื่อยหลายพี่น้องขับรถขับมานำมื้อแลงมานอนหลับ <laughs> อิหยังล่ะบางเทื่อก็ลุกเมียมาก็มาตอบคอมเมนต์พี่น้องอยู่ อันเรื่อง เอฟ ซี ถามมาหลายคนเนาะคือบ่บอกเลาจั่งซั้นจั่งซี้แหน่พ่อเด่นนั่น พ่อเด่นนั่น บ่ยุ่งเรื่องส่วนตัวเพิ่นเด้อของคุณยายของน้องตั้ง คันเราเว้าหลายจั่งซี้มันก็บ่ดีเนาะ พ่อเด่นบอกได้ส่ำพ่อเด่นบอกคันเรื่องส่วนตัวเพิ่นเรื่องหยังผมก็บ่ไปจู้จู้จุกจิกจุกจิกกับชีวิตเพิ่นนะ เพิ่นอยู่แบบสบาย ผมบ่ไปแต่งให้เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ ผมบ่บ่แต่งนะพี่น้องเอาแบบธรรมชาติ แล้วแต่เพิ่นเป็นการแต่งตัวเพิ่นคือกัน ยายเจ้าจะใส่สั้นหลายจั่งซั้นจั่งซี้ผมก็บ่ว่า แล้วแต่เพิ่น มันเรื่องของของส่วนตัวของเพิ่นนะ พ่อเด่นสิบ่ไปยุ่งไปเกี่ยว แล้วแต่เพิ่นสิ แต่งหั้นนะแต่งจั่งใดพ่อเด่นก็เบิ่งได้นำหมดนั่นล่ะ <laughs> เพราะพ่อเด่นบ่ยากคนง่ายๆ ครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนเด้อบ่ได้อยู่บ้านก็ได้ ก็เบิ่งพ่อเด่นอยู่กรุงเทพจักบึดจักคราวก็ได้ดอกพ่อเด่นสิขึ้นไปถ่ายทำชีวิตคุณแม่จันลาคือเก่าล่ะพ่อเด่นกำลังเคลียร์งานอยู่กำลังคุยกับหัวหน้าอยู่ก็พ่อเด่นก็บอกหัวหน้าแล้วว่าว่าพ่อเด่นสิลาออก ไปอยู่บ้านเราไปเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่นี่ล่ะ ก็บอกเขาว่าจั่งซี้ล่ะเออ ก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิตอบมาว่าจั่งใดเพิ่นก็ เพิ่นก็เข้าใจอยู่ ก็สิแม่นสงกรานต์พู้นล่ะพี่น้องจั่งสิได้เมีย พ่อเด่นก็สิให้น้องหญิงถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆก็บ่คือพ่อเด่นถ่ายเนาะพ่อเด่นก็มักย่างเข้าไปถ่ายรถนะ ครับครับส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจั่งคุยกันใหม่สวัสดีครับ